สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้ว มื้อนี้ฟางก็ได้รับคำสั่งมาค่ะว่า ให้ฟางเก็บแตงไทยไปตำให้พ่อเนาะค่ะ พ่ออยากกินตำแตงไทย แต่ว่าก็จะต้องเก็บหน่วยที่แบบอ่อนจักหน่อยนะคะ อันนี้เริ่มแก่แล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปมาหาเก็บนำฟางกันนะคะ ว่าฟางจะได้จักลูก ก็บอกฟางช้าโพดเนาะ จนมันจะแก่หมดดอก แล้วก็บอกว่าเก็บแตงไทยมาตำพ่อจักหน่วยสองหน่วยแน่ พอดีมื้อแลงเฮาบ่มีเมนู เฮาก็เดี๋ยวตำไทยกับทอดไข่ก็แล้วกัน หาค่ะ นี่เจอแล้วหน่วยหนึ่ง หน่วยน้อยแค่นี้ก็จะเก็บน้องอยู่บ่ แต่มันเป็นหน่วยแรกที่ออกมาเนาะค่ะ ก็เก็บได้แหละ เอาหลายๆหน่วยเอาก็ได้จานหนึ่งอยู่เด้อค่ะ <laughs> แม่นบ่ แตงไทยมันก็บ่อาจจะหน่วยบ่ใหญ่เท่าได้แตงโมเนาะค่ะ ก็ต้องปิดไปบ้าง เก็บไปบ้าง ถ้าลูกดกเกินไปก็จะบ่งามเนาะค่ะ เห็นว่านะ แต่ว่าฟางก็บ่ได้เป๊ะขนาดนั้นเนาะค่ะ ความรู้แตงไทยก็เลย มีอีกบ่ มีอีกบ่ ฟางขออีกสองสามลูก พอให้ฟางได้ถ้วยน้อยหนึ่ง ล่าสุดนี่แตงไทยมันงามมากเลยค่ะ มันปกปิดไปสู่แนวบอก ลูกนี้แก่แล้ว แล้วก็บอกฟางช้าอีหลีเลยเนี่ย จนมันจะแก่หมดแล้วเนี่ย จะมีบ่บูแตงไทยอ่อนก็เลยนะคะ ลูกนี้ก็โตใหญ่แล้ว ที่ฟางเคยพามาอัปเดตแตงไทยนะคะ เนี่ย มันก็เริ่มจะใหญ่กันหมดแล้วเนาะ นี่ก็ใหญ่แล้วค่ะ บ่แม่นจะได้กินหน่วยเดียวน้อยๆ ส่ำนี้บ่ สองคำพอเนาะ <laughs> อันนี้มันกะ มีแตงสี อันนี้น่าจะเป็นสีทองนะคะ นี่น่าจะเป็นแตงไทยสีทอง เอาไปดีไหมนะ เอาไว้ก่อนเถอะ เพราะว่าเบิ่งจากสภาพแล้วน่าจะบ่มีหลายต้นปานใดค่ะ แตงไทยสีทองเนี่ย นั่นก็แก่แล้วค่ะ มันแก่แล้วพ่อ มันแก่แล้ว กินบ่น้อ พี่มองตาดีกว่าฟางบ่ค่ะ เห็นบ่ มันคือเหลียวบ่เห็น เหมือน โอ้ย นี่ก็ลูกเล็กเกินไปค่ะ เอาไว้ก่อนนะคะ ก็ลูกน้อยไป <laughs> ย่างไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ เพิ่งจะได้หน่วยเดียว นี่ก็ลูกแก่แล้ว นี่ก็เริ่มจะแก่แล้ว ยังคิดพ้อว่าอยากจะกินตำแตงไทย แต่โดนแต่ดีก็บ่บอก ฟางก็บ่ได้มักกินตำแตงไทยปานใด ฟางก็เลยบ่ได้เก็บ ฟางก็เลยปล่อยเลย <laughs> เอาตำแตงโมแทนได้บ่น้อ <laughs> แตงโมลูกดิบก็มีหลายอยู่ไหม <laughs> แม่นบ่ค่ะ เห็นด้วยกับฟางบ่ กินตำแตงโมแทนไปก่อนได้บ่ มันบ่มีแล้วนะเนาะ มันบ่มีแล้ว คุณทองพัด คุณน่าจะได้อดแล้วนะ โอ้ย มองบ่เห็นอีหลีค่ะ บัดเทื่อนี้ ตำแตงโมแทนได้บ่คะ <laughs> เดี๋ยวจะว่ามาถามหยังพี่ ไปถามผู้อยากกินพุ้นตั๊วแม่นบ่คะ ไปตำแตงโมแทนได้บ่ บ่มีอีหลีบ่ฮะ <laughs> มันบ่มีอีหลีบ่ คืองามอยู่ คือบ่ค่อยมีหน่วย หรือว่ามันเชื่องอยู่ มองบ่เห็นเอง ว้าว นี่ค่ะ ได้อีกหน่วยหนึ่ง อันนี้ก็บ่ทันได้แก่ปานใดค่ะ เอาไป เพราะว่าสีมันยังเขียวอยู่ มันบ่ทันได้ออกนี่ปานใด ไปค่ะ ไป พอได้ตำให้ลาวเนาะ ได้กินแค่นี้ล่ะลาวนะ <laughs> ลาวก็สิได้กินแค่นี้ล่ะค่ะ บ่มีแล้วแนวอื่น อันนี้ก็แก่แล้วค่ะ เฮ้ย หนักใจจริงๆ คนอยากกินตอนมันสายเนี่ย ใบมันสากๆ มันคันมากเลยนะคะ เฮ้ย เจออีกลูกหนึ่งแล้ว นี่ค่ะ ลูกน้อยปอหลอแปแหล เอาไป โอ้ย สามลูกนี่ก็ตำพอแล้ว สิได้กินผู้เดียวแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวแลงเด้อ หรือว่าใกล้จะหมดจะมีอีกเนาะนี่เนาะ ว้าว นี่เริ่มใหญ่แล้วเด้อค่ะ บ่เห็นจักเทื่อ มันก็บ่ได้บ่ค่อยเปิดเบิ่งแตงไทยปานใด เบิ่งแต่ฮองกับแตงโม นี่ก็จะมีแต่ลูกเล็กจิ๋วหลิว ถ้าเอาไปตำมันก็สิเฮ็ดบาปน้องโพด มันน้อยเกินไป สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วนะ ไม่มีแล้วจริงๆ ใช่ไหม จบการแตงไทยปีนี้ฟาง ลูกหลอยแหลมากเลย <laughs> ได้อีกลูกหนึ่งค่ะ เพราะว่าไป มันแก่แล้ว มันทันแก่แล้วค่ะ ไปเอาไป ไปปอกเปียกเอาถ้ามันแก่ ไปค่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว พอละ พอละ กินแลงแล้วล่ะค่ะ นี่เขาก็จะได้แตงไทยมาประมาณสี่ลูกได้นะคะ นี่ สี่ลูกนี่แตงไทย อันนี้แตงโมที่เห็นเป็นฟางคือเก็บมันเน่าค่ะ อันนี้ก็ด่วนเจาะเอาไว้ก็เน่าอยู่ดี ก็เลยเก็บเลย จะเอาไปให้ควาย อันนี้ก็เน่า นี่ก็เริ่มเหี่ยวๆ ก็เลยเก็บค่ะ ส่วนนี้ก็กำลังเริ่มจะเริ่มเน่า นี่ ตรงเนี้ย แบบนี้ถ้าเน่า เริ่มเน่าแบบเนี้ย บ่รอดค่ะ เอาไว้ก็เน่าอยู่ดี นี่ล่ะค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็พามาเก็บแตงไทยนะคะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเราก็จะได้กินของหวานบวดแตงไทยกันแล้วค่ะ เพราะมีแค่นี้ฟางก็กินบ่ไหวดอกค่ะ อย่าไปว่าน้องว่าน้องลูกบ่ดก มีหลายซะแท้ก็กินบ่หมดอยู่ดีนะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็พามาเก็บแตงไทยเล็กๆ น้อยๆ เนาะค่ะ อัปเดตแตงไทยกันบ้างค่ะ อยู่แต่กับแตงโมหลายเนาะ นี่นะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ